สวัสดีค่ะ แวะมาเก็บ มาเก็บยอดถั่วหวาน ก่อนที่จะกลับ city ค่ะ มาครั้งหน้า พวกดอกตูมๆนี่ก็คงจะบานเป็นสีม่วงสวยๆแบบนี้ แต่ส่วนที่เป็นยอดนั้นคงจะน้อยลงค่ะ นี่ โอ้ อันนี้ อันนี้แก่นะ ถ้าขนาดนี้กินไม่ได้ค่ะ อันนี้ได้ อันนี้กินได้ นี่ นี่กินได้ เก็บ นี่ค่ะ อืม นี่ก็เก็บ นี่ก็เหมือนกัน ดอกยังเยอะอยู่เลย คิดถึงนะเนี่ย อันนี้ก็เก็บไปค่ะ นี่ด้วย หวานอร่อยมาก โอ้ อันนั้นเป็นฝักอีกแล้วค่ะ ครั้งหน้ามาก็จะได้เก็บฝักกิน นี่ตรงนี้ นี่ ส่วนอันนั้นอินเดียนสตรอเบอรี่นะคะ ที่แดงๆ ไม่ใช่สตรอเบอรี่ป่านะคะ นะ ที่แดงๆ ถ้าสตรอเบอรี่ป่าน่ะ แค่นี้ก็มีกลิ่นหอม แต่อันนี้จะไม่ได้กลิ่น โอ้โห ดู ยาวยาวได้ นิ้วชี้เลย โตเร็วมากเลย โตเร็วจริงๆค่ะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยเก็บไป ก่อนที่ ก่อนที่จะแก่ โห อากาศร้อน นั่นน่ะ ครั้งหน้ามา เชื่อสิคะ ออกฝักเต็มเลย เนี่ยใบ ใบแก่จัดนะ ไม่ได้เกิดทีๆ ถ้าหากเกิดอยู่ทีๆ ต้นยอดก็จะเล็ก แต่อันเนี้ยยอดค่อนข้างใหญ่ ดูเลื้อยยาว ฮะ เลื้อยยาวออกมาตรงนั้นน่ะ มันแปลกนะ ตรง ตรงจุดเนี้ยกับ กับออกดอกเยอะ แต่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ น่ะ ตรงเนี้ย ยังไม่มีดอก ครั้งหน้ามาอาจจะมีดอก โอ้ สวยจังเลย สวยสวย เวลาประมาณเนี้ย กำลังสวย นี่ก็แก่แล้ว นี่ไม่มีดอกค่ะ นี่ก็เหมือนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ วันนั้นที่เลื้อยอยู่ที่ต้นไม้ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ก็จะแกรนแล้วนะ ยอดนี้ค่ะ แวะมา มาเก็บภาพถั่วหวานที่ยังออกดอกสวยๆ มาฝากก่อนจะกลับซิตี้ค่ะ เพราะว่ามาครั้งต่อไปดอกจะยังเยอะแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ ตรงนั้นจ้า เข้ามาในร่ม นะ จ้า สีไม่ชัดค่ะ สวยจังเลยอ่ะ สีสวยสวย ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ